สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะกับช่องมาริสา channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับบอนสีเช่นเดิมนะคะ บอนสีที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ คือบอนสีฮองเฮาค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆนะคะทำไมบอนสีฮองเฮาของเราได้สวยได้ขนาดนี้นะคะ และยังไม่พอนะคะ เราก็มีสตรอเบอรี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ สตรอเบอรี่น่ารักไหมคะเพื่อนๆ สีสันสวยงาม มากไหมคะ ตอนนี้เราเพิ่งจะเริ่มเอาลงกระถางนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อแตกกอค่ะ วันนี้เราก็มีสูตรเด็ดนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับดีๆที่อยากจะบอกต่อเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามีกาแฟค่ะ กาแฟยี่ห้อไหนแบบไหนก็ได้นะคะ จะใช้สำเร็จรูปหรือว่าเป็นกาแฟดำก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ สูตรนี้สูตรเด็ดค่ะ ทำให้ต้นไม้ ของเราสวยงามนะคะ และกัดสีได้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามินต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็มีกาแฟค่ะ นี่เราใส่กาแฟ1ซองกับน้ำซาวข้าว5ลิตรนะคะ เพื่อนๆเราก็ผสมเข้าด้วยกันเลยนะคะ สูตรนี้ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆเราก็จะเพิ่มบอนสีกัดบอนสี แล้วก็ไม้ประดับได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอโกนิมา หรือไม้ชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยบำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโตขาวอวบนะคะ แล้วก็จะมีสีสันกัดสีได้สวยงามมากเลยค่ะ เมื่อเราใส่กาแฟในน้ำซาวข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ให้กาแฟเขาละลายในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ นำไปรดต้นไม้กันได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเราสามารถใช้รดต้นไม้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราจะฉีดพ่นทางใบนะคะ เราก็ผสมน้ำเพื่อลดความเจือจางลงได้ค่ะ เห็นไหมคะฮองเฮาของเรานะคะ เราปลูกคู่กันกับฮกหลงได้เลยนะคะ อีกไม่นานเขาก็คงจะแตกหน่อแตกกอนะคะ เดี๋ยวเราใช้สูตรนี้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะคะ ว่าฮองเฮาของเราต้นนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำสูตรนี้ลงไปนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวก็ไปรดน้ำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราเชยชมกันแล้วนะคะฮกหลงก็กัดสีชมพูปิ้งของเราได้สวยงามมากเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เราก็นำไปรดต้นไม้ชนิดอื่นๆได้นะคะ ไม่ได้จำเป็นเฉพาะบอนสีนะคะ แต่เราก็จะเน้นบอนสีช่วงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จากกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมาริสา channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ